สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเรื่อง Non chord tone นะครับ หรือว่าโน้ตนอกคอร์ดนั่นเอง ก็ Non chord tone ก็คือโน้ตที่ไม่ได้อยู่ในคอร์ดนะครับ แต่ให้ความรู้สึกถึงเสียงกระด้างที่ต้องเกลาไปยังโน้ต ที่มีเสียงกลมกลืน ซึ่งอยู่ในคอร์ด วิธีการเกลาก็มีหลายรูปแบบนะครับ อยู่ที่ เสียง ออกมาแตกต่างกัน ก็มีหลายวิธีด้วยกันนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นเลย Non chord tone จะมีทั้งจังหวะอ่อนและจังหวะเน้นนะครับ จังหวะอ่อนก็จังหวะที่ไม่มีความสำคัญ โดยจะอยู่ในจังหวะ อะไรก็ได้หรือว่ายกก็ได้ ขึ้นอยู่กับบริบทของคอร์ดเพลงนั้น แล้วก็จังหวะเน้นจะเป็นจังหวะที่มีความสำคัญ โดยจังหวะเน้นส่วนมากจะอยู่ในจังหวะตกของคอร์ดนะครับ เรื่องแรกเลย อย่างแรกเลยก็เรื่องของ PT หรือว่าเป็น passing tone นะครับ เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่เกิดระหว่างโน้ตในคอร์ด2ตัวที่เคลื่อนตามขั้นไปทิศทางเดียวกัน และจะเกิดในจังหวะเบานะครับ ต่อไปเป็น accent passing tone นะครับ เป็นโน้ตผ่านที่ไม่ได้อยู่ในจังหวะเบา หรือโน้ตตามจึงถือว่าโน้ตตัวนั้นเป็นโน้ตประเภทโน้ตผ่าน เน้นนะครับ ต่อไป NT Neighboring Tone เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่เกิดขึ้นระหว่างโน้ตในคอร์ด2ตัว ซึ่งเป็นโน้ตตัวเดียวกัน โดยโน้ตจะอยู่สูงกว่าหรือต่ำกว่าโน้ตในคอร์ดเพียงขั้นเดียว และมักจะอยู่ในจังหวะเบา นะครับ ต่อไปเป็น Accent Neighboring Tone นะครับ หรือ ANT เป็นโน้ตเคียงที่ไม่ได้อยู่บนจังหวะเบา หรือโน้ตตามจึงถือว่าเป็นโน้ต ประเภทโน้ตเคียงเน้นนะครับ ET Escape Tone นะครับ เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่กระโดดขึ้นหรือลงจากโน้ต ในคอร์ดและเกาขั้นเดียวสู่โน้ตในคอร์ดในทิศทางตรงข้ามโน้ตที่มักจะอยู่ในจังหวะเบานะครับ F นะครับ หรือว่า Appoggiatura นะครับ เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่เกิดขึ้นในจังหวะหนัก หรือเกาสู่โน้ตในคอร์ดซึ่งอยู่บนจังหวะที่เบากว่า การเกาอาจจะขึ้นหรือลงก็ได้ CT คือ Changing Tone นะครับ เป็นโน้ตเคียง2ตัวที่อยู่ติดต่อกันทั้งโน้ตเคียงบนและโน้ตเคียงล่าง โดยโน้ตเคียงบนกับโน้ตเคียงล่างจะอยู่ในตำแหน่งก่อนหรือหลังก็ได้ Ant หรือ Anteflexion นะครับ โน้ตนอกคอร์ดที่เกิดในจังหวะเบาเกิดขึ้นระหว่างโน้ตในคอร์ด2ตัวที่มีระดับเสียงต่างกัน จะพบมากในช่วงข้ามห้องเพลงนะครับ ต่อไป sus หรือ suspension นะครับ เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่เกิดขึ้นบนจังหวะเน้นและมีกระบวนการที่ซับซ้อนกว่าโน้ต ab นะครับ การเกิดใน sus จะมี 3 ขั้นตอนคือ 1. โน้ตเตรียมและโน้ตเกลาต้องเป็นโน้ตในคอร์ดเท่านั้น โน้ต sus ต้องเป็นโน้ตนอกคอร์ด 2. โน้ตเตรียมและโน้ต sus ต้องเป็นโน้ตที่มีระดับเสียงเดียวกัน ซึ่งอาจจะมีเครื่องหมายทายหรือไม่ก็ได้ 3. โน้ตเกลาต้องเคลื่อนลงตามขั้นจากโน้ต sus นะครับ retardation นะครับ หรือว่า ret นะครับ เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่เอาโน้ตในจังหวะเน้นอันแรกมาขยายขึ้นจนเป็นโน้ตอีกตัวหนึ่งในจังหวะ หรือคอร์ดถัดไป และลงท้ายด้วยโน้ตที่อยู่ในคอร์ดนั้น ซึ่งจะต้องย้ายไปอยู่ในจังหวะอ่อน และต้องเป็นโน้ตที่สูงกว่าโน้ตตัวแรก จะคล้ายกับ sus แต่โน้ตเกลาต้องเคลื่อนขึ้นตามขั้นจากโน้ต sus นะครับ อันนี้ก็เป็นเพลงนะครับที่ผมเอามายกตัวอย่างนะครับ ที่ใส่ non chord tone ดูว่าตรงไหนเป็น non chord tone บ้างครับ ตรงแรกเลยนะครับ NT นะครับ NT ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโน้ตที่ตัวแรกแล้วก็ตัวที่2จะขึ้น และตัวที่3จะเป็นโน้ตเดียวกับตัวแรกนะครับ accent NT นะครับ ก็จะเป็นอยู่ในจังหวะนี้นะครับ ก็ ret ก็จะเป็นตัวเดียวกัน ตัวที่2ก็เป็นตัวเดียวกันแล้วก็ขึ้นนะครับ แล้วก็เป็น PT PT ก็จะเป็นขึ้น แล้วก็ตัวที่2ต้องขึ้นนะครับ ไล่ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นอันนี้ NT นะ N นะครับ เป็นนี่ครับเท่าเท่าขึ้นนะครับ แล้วก็ sus จะเป็นเท่าเท่าลงนะครับ จะคล้ายๆกัน แล้วก็เป็น accent PT นะครับ จะอยู่ในจังหวะนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ